สวัสดีค่ะ ห่างหายไปพักใหญ่กับช่องฟังเพลินในตอนปาฏิหาริย์ตำนานเกจิดังแห่งสยาม ตอนนี้ดำเนินมาเป็นรูปที่ 7 แล้วนะคะ หวังว่าผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากการได้ฟังเรื่องราวของพระเถราจารย์ผู้ทรงภูมิที่ผู้เล่าได้รวบรวมมาไว้ตรงนี้ หรืออย่างน้อยก็อยากให้ได้ประโยชน์เพียงเล็กน้อย นั่นคือได้ฟังกันเรื่อยๆเพลินๆเป็นเพื่อนกันไปตามชื่อช่องของเรากันบ้างก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วก็จะดีใจมากขึ้นนะคะถ้าหากว่าได้ติดตามแล้วก็กด subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้อย่างมาก วันนี้จะเป็นเรื่องราวของหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลวงปู่ยิ้มจันทโชติหรือว่าหลวงพ่อเฒ่ายิ้มเป็นพระเถราจารย์ชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบัว วัดศรีอุปลารามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่มีผู้เลื่อมใสศรัทธามากเป็นพระเกจิต้นตำรับตะกรุดโลกธาตุอันลือเลื่องและผู้สร้างพระปิดตาที่ได้รับการยกย่องให้เป็น1 ใน 5 ชุดเบญจภาคีพระปิดตาวงการพระ นอกจากนี้วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังทุกประเภทก็ล้วนเป็นที่ประจักษ์เป็นที่นิยมสะสมและแสวงหามาตั้งแต่อดีตสืบมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็หายากยิ่งนัก ยังมีเครื่องรางที่ได้รับความนิยมสูงเช่นเสือแกะหลวงปู่ยิ้มราชสีแกะหลวงปู่ยิ้ม จัดเป็นเครื่องรางที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับของสำนักอื่น ด้วยหลวงปู่ยิ้มท่านเป็นพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่คงแก่เรียนเพียรปฏิบัติมากด้วยอภิญญาบารมีหมั่นศึกษาจนจบวิชาอาคมหลายศาสตร์หลายแขนงทั้งไสยเวทและวิชาการแพทย์แผนโบราณ เป็นอมตะเถราจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษทางด้านปริยัติและปฏิบัติเรื่องด้วยเวทวิทยาคมพุทธคมเข้มขลังดั่งฉายาสุดยอดอริยสงฆ์แห่งต้นน้ำแม่กลอง ปาฏิหาริย์ตำนานเกจิดังแห่งสยามหลวงปู่ยิ้มจันทโชติวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้มหรือว่าหลวงพ่อเฒ่ายิ้มท่านเป็นคนเมืองกาญด้วยกำเนิดเกิดที่ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อพุทธศักราช 2387 เป็นบุตรของนายยิ่งและนางเปี่ยมในตระกูลชูชัญญะ วัยเด็กมีอุปนิสัยใจคอเป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเป็นนักเลงพูดจริงทำจริง เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่าแก่กว่าก็ต้องยอมยกให้เป็นลูกพี่ ท่านเป็นกำลังสำคัญช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพค้าไม้ไผ่ล่องไปขายทางปากอ่าวจนคุ้นเคยกับชาวแม่กลองเป็นอันดี ปีพุทธศักราช 2407 หลวงปู่ยิ้มท่านมีอายุครบบวช จึงได้เข้ารับการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดทุ่งสมอ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับฉายาว่าจันทโชติ เมื่อบวชแล้ว หลวงปู่ยิ้มได้เรียนหนังสือขอม บาลี มงคลทีปณี คัมภีร์มูลกัจจาย พระเจ้าสิบชาติ สูตรสนธิจนชำนาญ และยังสามารถท่องปาติโมกข์ได้ตั้งแต่พรรษาที่สอง ด้วยความที่ท่านชอบศึกษาหาความรู้และวิทยาคมต่างๆ พระอาจารย์แดงแห่งวัดเหนือซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน จึงได้แนะนำให้ไปศึกษาวิชาอาคมในแขนงต่างๆต่อที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งต่อมาท่านก็ได้เล่าเรียนกับพระเกจิอาจารย์เก่งๆ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อพระประหลัดทิม วัดบางนางลี่น้อย ท่านได้เล่าเรียนวิชาทำน้ำมนต์และโภคทรัพย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เล่ากันว่าใครอาบน้ำมนต์วัดนี้ คนจนจะร่ำรวย ถ้าเป็นขุนนางก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ วิชาทำผงพุทธคุณ เมตตามหานิยมก็ส่งคุณยอดเยี่ยมนัก นอกจากนี้ ท่านยังเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์ เป็นที่นับถือเลื่อมใสในลุ่มแม่น้ำแม่กลอง หลวงปู่พึ่งอินทสโร วัดปากสมุทร หรือว่าวัดลิงโจร ปากอ่าวแม่กลอง ซึ่งต่อมาในภายหลัง หลวงปู่ท่านเรียนวิชาทำธงกันอสุนีบาต สายฟ้าฟาด และพายุคลื่นลมในทะเล ที่ชาวเรือเคารพกันมาก นอกจากนั้นหลวงปู่ยิ้ม ท่านได้มีวิชาลงอักขระหวาย ทำเป็นรูปวงกลม เวลาขาดน้ำจืด เอาหวายนี้โยนลงทะเล อาราธนาขอท่าน แล้วตักน้ำภายในหวาย ก็จะได้น้ำจืดกินทันที แล้วก็ยังมีวิชาทำหมากทุยอันลือชื่อ มนจินดามณี เรียกเนื้อเรียกปลาได้อีกด้วย หลวงพ่อกลัด วัดบางพรม อำเภออัมพวา หลวงปู่ยิ้มท่านได้เรียนวิชาทางมหาอุดอยู่ยงคงกระพัน และทำผ้าเช็ดหน้าเมตตามหานิยม นอกจากนั้นแล้ว หลวงพ่อกลัดยังสอนวิชาคุณวิเศษด้านการย่นระยะทาง และท่านยังสามารถเดินบนผิวน้ำได้อีกด้วย หรือการได้เรียนวิชาการแพทย์แผนโบราณกับหลวงพ่อแจ้ง วัดประดู่ อำเภออัมพวา รวมถึงได้วิชาเรื่องการสร้างมีดหมอปราบพูดผีปีศาจ และวิชามหาประสาน วิชาทำเชือกคาดเป็นต้น หลังจากได้ศึกษาวิชาต่างๆจนจบแล้ว ท่านก็ได้ข่าวว่าทางวัดหนองบัว มีปรมาจารย์ผู้เก่งกล้าสามารถท่านหนึ่ง ชื่อว่าหลวงปู่อุปัชฌาย์กลิ่น สมัยนั้นพระอุปัชฌาย์กลิ่น เป็นพระอาจารย์ที่ทรงกิตติคุณโด่งดังที่สุดรูปหนึ่งแห่งยุค ท่านได้บำเพ็ญวิปัสสนาธุระภายในถ้ำพุพระ หรือว่าถ้ำขุนแผน ซึ่งอยู่ในเขตบ้านหนองบัว จนสำเร็จวิชาต่างๆมากมาย วิชาที่เล่าลือกันก็คือ วิชากำบังกายหายตัว วิชาแหวกน้ำดำดิน ซึ่งท่านทำได้สำเร็จดุจผู้วิเศษเลยทีเดียว หลวงปู่ยิ้มมีความศรัทธาในหลวงปู่กลิ่นอย่างยิ่ง จึงถวายตัวเป็นศิษย์และได้เป็นศิษย์รูปสุดท้าย จนกระทั่งหลวงปู่อุปัชฌาย์กลิ่นก็ได้มรณภาพลง ขณะสิริอายุได้ 117 ปี วัดหนองบัวซึ่งว่างเว้นจากการมีเจ้าอาวาส ชาวบ้านตำบลหนองบัวจึงพร้อมใจกันอาราธนาหลวงปู่ยิ้ม ให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองบัวเป็นรูปที่ 4 ต่อจากหลวงปู่อุปัชฌาย์กลิ่น ซึ่งต่อมาหลวงปู่ยิ้มก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่อจากหลวงปู่กลิ่น และเจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน ชาวหนองบัวจึงเคารพและศรัทธาท่านมาก หลวงปู่ยิ้มท่านมักจะปักกลดอยู่ใต้ต้นโพ เฉพาะเข้าพรรษาจึงจะจำพรรษาอยู่ที่วัด แต่ออกพรรษาก็จะธุดงค์ไปศึกษาวิชากับพระอาจารย์ต่างๆทั่วสารทิศ จนท่านมีพระสหาย อริยสงฆ์ดังๆหลายท่าน เป็นศิษย์ในสำนักเดียวกันบ้าง ต่างสำนักบ้าง อย่างที่ได้เล่าในตอนต้น ในยามที่ปักกลดอยู่ใต้ต้นโพ ก็มักจะมีเรื่องอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นเสมอ เช่น เรื่องเล่าจากกงพงบัวขม หรือกงพงแซ่โค ผู้มีช่วงชีวิตที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับหลวงปู่ยิ้ม ได้บันทึกเรื่องราว และบอกเล่าสืบต่อกันมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในตระกูลบัวขม กงเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้เกิดอาเพศ ทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำลงมาพัดเอากิ่งโพหักตรงช่วงที่หลวงปู่ปักกลดอยู่พอดี พอฝนหาย ลูกศิษย์ทั้งกงพง ปู่ชื่น ปู่ทัน ได้วิ่งไปหาหลวงปู่ยิ้มด้วยความเป็นห่วง กิ่งโพได้หักลงมาทับกลด แต่กลายเป็นว่ากลดของหลวงปู่ไม่เสียหาย และที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่า เพราะว่ากลดของหลวงปู่ไม่เปียกฝน แม้แต่ใต้กลดที่ท่านนั่ง น้ำก็ไม่ไหลเข้าไปอีกด้วย อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นห่วง ลูกศิษย์จึงได้นิมนต์ให้ท่านขึ้นวัด หลวงปู่ยิ้มจึงพูดว่า เป็นเรื่องของธรรมชาติ ฉันไม่เป็นไร คืนนี้จะจำวัดต่อที่นี่ ทุกคนจึงไม่กล้าพูดต่ออีก นอกจากนั้น บางวันท่านก็จะถอนกลดจากใต้ต้นโพ ไปจำวัดอยู่กลางป่าช้า เช้าก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ กลับมาฉันข้าวอยู่กลางป่าช้ากับพวกสัตว์ป่าทั้งหลาย พอฉันเสร็จท่านก็จะหว่านข้าวที่ลานป่าช้า ให้สัตว์ที่รออยู่ละแวกนั้นจนสัตว์ป่าเชื่อง กงพงเล่าว่า หลวงปู่ท่านคุยกับสัตว์ได้ด้วย ครั้งหนึ่งเวลาประมาณ2 ทุ่ม กงพงนำลูกสมอที่ดองไปถวายท่าน หลวงปู่ยิ้มบอกกงพงว่า ฉันจะทำอะไรให้ดู หลวงปู่ให้กงไปหยิบดินเหนียวมาก้อนใหญ่ ให้ปั้นเป็นควายหนึ่งตัวกับวัวหนึ่งตัว พอปั้นเสร็จ กงพงก็ส่งให้หลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่หยิบควายขึ้นมาไว้ในมือ แล้วก็นั่งบริกรรมทำปากขมุบขมิบ แล้วท่านก็ปล่อยควายไป สิ่งที่กงพงเห็นไม่ใช่ควายปั้นด้วยดินเหนียวอีกแล้ว แต่มันค่อยๆเคลื่อนตัว วิ่งได้ แล้วค่อยๆใหญ่ขึ้นอยู่ตรงมุมป่าช้า สองขาก็เขี่ยดินฝุ่นกลบในตาที่แดงเหมือนกับดวงไฟ หลังจากนั้นหลวงปู่ยิ้มก็หยิบดินปั้นรูปวัวขึ้นมาทำปากขมุบขมิบ ก่อนจะปล่อยวัว ท่านได้เดินขีดเส้นเป็นวงกลมแล้วบอกกับกงว่า อย่าออกไปนอกเส้นนะ เดี๋ยวจะปล่อยวัวธนูกับควายธนูมาขวิดกัน พูดจบ หลวงปู่ยิ้มก็ปล่อยวัวธนูที่ค่อยๆวิ่งออกไป แล้วก็ขยายขึ้น เท่ากับควายธนูที่ยืนจังก้าอยู่อีกด้าน หลวงปู่ยิ้มพูดขึ้นว่า ไอ้เขาเก ไอ้ทองแดง ขวิดกันให้ดูหน่อยสิวะ สิ้นเสียงหลวงปู่ ไอ้เขาเกและก็ไอ้ทองแดงที่ตอนนี้ตัวขยายใหญ่ผิดปกติกว่าวัวควายธรรมดา ก็เอาเขาขวิดสู้กันอย่างแรง จนเกิดเป็นแสงประกายไฟดังไปทั่วป่าช้า ทำเอากงพงกลัวมาก เพราะว่าเป็นเวลากลางคืน แถมยังอยู่ในป่าช้าด้วย ผ่านไปสักพัก เสียงขวิดกันก็สงบลง หลวงปู่ยิ้มหันมาถามกงพงว่า อยากดูอะไรอีกไหม จึงสั่งให้กงลุกขึ้นไปหาฟางมาสองกำมือ พอส่งให้หลวงปู่ยิ้ม ท่านก็มัดฟางให้เป็นเหมือนกับคนสองคน แล้วก็นั่งบริกรรมคาถา เสกฟางให้เป็นหุ่นคน ให้ตีกันให้ดู เป็นที่น่าแปลกประหลาดยิ่งนัก หรือบางครั้งท่านก็จะถอนกลดไปจำวัดที่ถ้ำพุพระหรือว่าถ้ำขุนแผน ภายในถ้ำมีศาลาทรงไทยเรือนเล็กอยู่หลังหนึ่ง มีพระนอนใหญ่มาก และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ร่วมร้อยองค์ หลวงปู่ยิ้มท่านก็จะไปปักกลดบำเพ็ญภาวนา ไปบางครั้งอยู่เป็นเดือนเลยก็มี ลูกศิษย์ลูกหามาพบท่านจะต้องตามไปที่ถ้ำพุพระ แต่พอเข้าพรรษา ท่านจะเดินมาปักกลดที่วัดหรือว่าใต้ต้นโพใหญ่ ที่ท่านบำเพ็ญวิปัสสนาของท่านเป็นประจำ จนออกพรรษาเมื่อหมดฝน ลมตะวันออกเริ่มพัดมา น้ำในแม่น้ำเริ่มลดลง ชาวกะเหรี่ยงเมืองท่ากระดาน ซึ่งปัจจุบันคืออำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ก็ล่องแพเอาอาหารป่ามาแลกกับเสื้อผ้ากะปิ เกลือหอมกระเทียมกับชาวบ้านหนองบัว บนแพที่ล่องอยู่นั้น ส่วนมากก็จะมีช้าง 5 เชือกบ้าง 10 เชือกบ้าง ล่องมาด้วย พอได้แลกกับข้าวของเสร็จ ก็จะเอาของที่แลกได้ ใส่หลังช้างกลับเมืองท่ากระดาน เป็นอย่างนี้ทุกๆปี ครั้งหนึ่ง ชาวเมืองท่ากระดานได้ล่องแพมาจอดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าวัดหนองบัว ได้เอาช้างสองเชือกลงมาจากแพเพื่อให้กินหญ้าอยู่ชายแม่น้ำในเขตวัด เวลาสักประมาณ4 โมงเย็นก็จะเริ่มหุงข้าวอยู่บนแพ ตอนนั้นฝนก็ตกลงมาทำให้ฟืนที่อยู่บนแพเปียกจนหมดไม่มีฟืนจะหุงข้าว พ่อบ้านกะเหลี่ยงชื่อว่าผ่องเซ็งผู้มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์มากจนชาวบ้านเมืองท่ากระดานกลัวเกรงมาก จึงพูดด้วยใจที่ห้าวหาญไม่กลัวใครว่า เมื่อไม่มีฟืนหุงข้าวข้าก็จะเอาเสาศาลาเก่าๆวัดนี่แหละเป็นฟืนหุงข้าวกันละกัน ผ่องเซ็งจึงนั่งพนมมือหันหน้ามาทางศาลาเก่าแล้วหยิบขวานฟันไปที่หน้าแข้งตัวเองได้สัก10 กว่าครั้ง แล้วก็วางขวานลง สั่งให้ลูกน้องวิ่งขึ้นไปเอาฟืนที่ศาลาเก่านั้นลงมาที่แพเพื่อหุงหาอาหาร เท่านั้นยังไม่พอ ช้างที่ปล่อยให้หากินแถบนั้นก็กินต้นหมากรากไม้ที่วัดปลูกแทบจะไม่เหลือเลย ครั้นพอฝนหยุดตก กงพงเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็ตกใจกลับมาบอกกับหลวงปู่ยิ้ม หลวงปู่หัวเราะแล้วก็สั่งให้กงพงไปหยิบกะลามา2 ลูกแล้วก็เดินลงจากกุฏิของท่านไปที่ช้างสองเชือกนั้นที่กำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลิน หลวงปู่นั่งยองๆอยู่พักหนึ่ง อยู่ดีๆก็เกิดลมปั่นฝุ่นคลุ้งไปทั่วบริเวณแล้วก็ทำให้ช้างทั้งสองเชือกเกิดอาการหมุนติ้วไปตามแรงลมนั้นด้วย พอฝุ่นจางก็เห็นช้างทั้งสองเชือกยืนอยู่หน้าหลวงปู่แต่เหลือตัวเล็กกระจิ๊ดเดียว หลวงปู่จึงเอากะลาที่ถือมาครอบไปที่ช้างทั้งสองแล้วก็เดินกลับไปยืนอยู่ที่หน้าวัดที่ชาวกะเหรี่ยงผูกแพอยู่แล้วก็พูดขึ้นว่า อ้าว ฟืนก็ไม่เปียกทำไมไม่หุงข้าวล่ะเดี๋ยวมืดค่ำเด็กเล็กจะหิวนะโยมพองเซ้ง เมื่อหลวงปู่เดินกลับเข้ากุฏิได้สักพักหนึ่ง ก็เรียกกงพงกับปู่ชื่นให้เอาข้าวที่เหลือกับข้าวไปให้กับชาวกะเหรี่ยงกินเพราะเขาคงหิวแล้ว เย็นวันนั้นพวกเขาก็เลยได้กินข้าวที่ทางวัดจัดให้ซะจนอิ่ม แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจ ว่าฟืนที่เอามาหุงข้าวทั้งๆที่ก็แห้งแต่ทำไมก่อไฟเท่าไหร่ก็ก่อไม่ติด ผ่องเซ็งก็ได้แต่คิดอยู่ในใจแล้วก็ชักชวนลูกบ้านอีก2 คนเดินขึ้นจากแพไปดูช้างที่ปล่อยเอาไว้กินหญ้า ทั้ง3 คนหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนรุ่งเช้าทั้ง3 คนจึงเข้ามากราบหลวงปู่ยิ้มให้ช่วยตามช้างให้ หลวงปู่ก็หัวเราะหึ่ๆ แล้วก็เรียกกงพงไปเอากะลาที่ครอบช้างออกพอกงพงกับปู่ชื่นกลับมาหลวงปู่ก็บอกทั้ง3 คนว่า โยมลองไปดูสิว่ามีช้างหรือเปล่า แล้วก็เจอเขาจริงๆคราวนี้พวกเขาจึงตรงไปที่กุฏิหลวงปู่อีกครั้งเพื่อขอรับผิด หลวงปู่ยิ้มก็พูดขึ้นมาว่า อย่าคิดว่ามีวิชาแล้วรังแกคนอื่น คราวนี้ยกโทษให้ แต่คราวหน้าอย่าทำอีกล่ะ หนังควายที่ท่านส่งมาเมื่อคืนนี้เอากลับไปด้วย ปีหน้าฉันจะทำศาลาใหม่ เอาเสามาให้ฉันก่อนแล้วกัน ผ่องเซ็งก้มลงกราบอีกครั้ง แล้วจึงพูดว่า ขอรับพระคุณเจ้า ครั้นพอถึงปีใหม่ พวกเขาก็ล่องแพยาวเหยียดบรรทุกไม้เสา100 กว่าต้นมาถวายหลวงปู่ยิ้มตามที่รับปากเอาไว้จริงๆ และทุกๆปีก็จะมีงานประจำปีของเมืองท่ากระดาน ชาวกะเหรี่ยงก็จะนิมนต์หลวงปู่ขึ้นหลังช้างไปยังเมืองท่ากระดาน ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ในแถบนั้นนับถือหลวงปู่ยิ้มเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยทีเดียว นี่เป็นส่วนหนึ่งจากการจดบันทึกด้วยลายมือเขียนของกงพงบัวขม ลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ยิ้ม และตกทอดถึงทายาทตระกูลบัวขมรุ่นหลาน ในปัจจุบันได้มีการนำบันทึกดังกล่าว ออกเผยแพร่ให้สาธารณชนได้ศึกษา และเพื่อเป็นการประกาศเกียรติประวัติของหลวงปู่ยิ้ม แห่งวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้ม ท่านเป็นบูรพาจารย์รูปสำคัญของวัดหนองบัว เป็นหนึ่งในพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย ที่ทรงโปรดและกริ่งเกรงในวิทยาคม นอกจากจะมีความนิยมชมชอบเก่งกาจด้านไสยเวทแล้ว ท่านยังชอบทางรุกขมูลธุดงควัตร หลังออกพรรษาจะเข้าป่าทำสมาธิในป่าลึก บางครั้งก็เข้าไปถึงเขตประเทศพม่า สิ่งที่แปลกมหัศจรรย์ก็คือ ท่านรู้ภาษานก กา แล้วก็สัตว์ป่าสารพัดชนิด เล่าขานกันว่าเวลาท่านรุกขมูล มักจะมีสัตว์ป่ามาแวดล้อม ป้องกันพยันตรายอันจะเกิดแก่ท่าน นับตั้งแต่ช้าง เสือ ตลอดจนสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่มียกเว้น จากการที่ได้เข้าไปทำสมาธิท่ามกลางความวิเวกในป่าสูงดงทึบทุกปี ทำให้จิตของท่านกล้าแข็งขึ้นตามลำดับ จะทำเครื่องมงคลชนิดใดก็ขลังไปเสียทุกอย่าง จนกิตติศัพท์เลื่องลือไปไกลหลายหัวเมือง ในสมัยนั้น ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตที่ผ่านจังหวัดกาญจนบุรี ก็จะต้องมากราบท่าน เพื่อขอของคุ้มตัว จนบางครั้งท่านต้องหลบออกไปจำวัดตามร่มไม้นอกวัดก็มี กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งทรงโปรดวิชาทางเวทมนต์คาถา เสด็จไปหาท่านถึงวัด และถวายตัวเป็นศิษย์เรียนวิชาด้วยความเคารพเลื่อมใส ทั้งนี้หลวงปู่ยิ้มได้ถวายมีดหมอประจำพระองค์หนึ่งเล่ม และเล่าขานกันว่ามีดเล่มนั้นลอยน้ำได้ ท่านไม่ได้เป็นผู้ที่ห่วงวิชาความรู้ แต่ใครจะมาขอเรียนตะกรุดลูกอมโลกธาตุจะต้องทดลองนั่งกรรมฐานจนไส้เทียนขาดด้วยพลังจิตซะก่อน จึงจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ศิษย์ที่มีชื่อเสียงขจรกระจาย ก็เช่น พระโสพลสมาจารย์หรือว่าหลวงปู่เหรียญ
พระเทพมงคลรังสี หรือ หลวงปู่ดี วัดเทวสังฆาราม หรือวัดเหนือ
พระกาญจนวัฒน์วิบูลย์สอนวัดลาดย่า พระครูวัดตสารโสพล ดอกไม้ วัดดอนเจดี ส่วนทางจังหวัดสมุทรสงครามก็มีพระราชมงคลวุฒาจารย์ใจวัดเสด็จ พระอธิการแช่มโสรสวัดจุฬามณี และพระครูสกลวิสุทธิเหมือนรัตนสุวรรณวัดกลางเหนืออำเภอบางคนที ด้วยเหตุที่หลวงปู่เฒ่ายิ้มเป็นพระคณาจารย์ยุคเก่าดำรงตนอยู่ในช่วงที่ผู้คนต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจในรูปของวัตถุ เรื่องราวของท่านจึงมักถูกสื่อออกมาในด้านบุญญฤทธิ์จิตตานุภาพซะเป็นส่วนใหญ่ เครื่องมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมามีหลายรูปแบบ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนิยมกันมากได้แก่ ลูกอมทองคำ เป็นที่เชื่อถือกันว่า ผู้ใดมีลูกอมของหลวงพ่อยิ้มไว้เป็นกรรมสิทธิ์แล้ว ไม่ต้องเกรงภัยพยันตรายอย่างใด ด้วยกล่าวเป็นคำขวัญกันว่า ใครมีลูกอมหลวงพ่อยิ้ม จะต้องยิ้มได้เมื่อภัยมา นอกจากนี้เชือกคาดเอวก็ได้รับความนิยมว่าป้องกันเขี้ยวงาได้สารพัดสัตว์ และมีคนนิยมคาดติดตัวเข้าป่าป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วย ตะกรุดคลอดบุตรง่ายก็เป็นที่ชื่นชอบของหญิงตั้งครรภ์ เพราะเชื่อกันว่าหากได้รับมาพร้อมกับถวายดอกบัวให้ท่านเสกแล้วเอาไปต้มน้ำกิน ลูกที่เกิดมาก็จะมีสติปัญญาดี ผู้คนแถบทั่วลุ่มน้ำแม่กลองและจังหวัดใกล้เคียงจึงนิยมศรัทธาท่านมาก ใครมีลูกหลานก็เจาะจงให้ท่านเป็นอุปัชฌาย์แทบทั้งสิ้น วัตถุมงคลที่โด่งดังอย่างมากของหลวงพ่อเฒ่ายิ้มอีกอย่างก็คือ พระปิดตาภควบดี สีขาวและดำ เป็นพระปิดตาที่มีดีทางเมตตาและมหาลาภ ลูกศิษย์ลูกหาที่นำอาราธนาขึ้นคอ ต่างมีประสบการณ์เล่าขานกันแบบปากต่อปาก พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว พิมพ์ใหญ่ ชลูด สร้างขึ้นก่อนปี 2453 เพื่อแจกจ่ายให้ผู้ที่ต้องการนำไปใช้ติดตัว พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบภควัมบดี องค์พระจะชลูดสูงกว่าพิมพ์อื่นๆ สร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลือง และเนื้อผงสีออกดำ จัดเป็นพระหายากและเป็นที่แสวงหาของคนทั่วไป ด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนิด จึงเป็นพระหายากในปัจจุบัน จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ พระสังกัจจายหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว พิมพ์อุ้มท้อง สร้างขึ้นก่อนปี 2453 เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ต้องการนำไปใช้ติดตัว พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบพระควัมบดี สร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลืองและเนื้อผงสีออกดำ แต่ด้วยรูปทรงที่เหมือนกับพระสังกัจจาย ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่าพระสังกัจจายหรือปิดตาอุ้มท้อง จัดเป็นพระหายากและเป็นที่แสวงหาของคนทั่วไป พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว พิมพ์ต้อ แข้งสอน สร้างขึ้นก่อนปี 2453 พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบพระควัมบดี สร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลืองและเนื้อผงสีออกดำ แต่องค์พระจะเตี้ยกว่า และแข้งขององค์พระจะวางซ้อนกัน จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ จัดเป็นพระหายาก พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม พิมพ์แข้งหมอน พุทธลักษณะเป็นพระปิดตาแบบพระควัมบดีสร้างด้วยเนื้อผงสีขาวออกเหลืองและเนื้อผงสีออกดำ แต่แข้งขององค์พระจะเป็นชิ้นเดียวกันไม่มีร่อง จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ ตะกรุดโลกธาตุหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว ชาวบ้านจะเรียกว่าตะกรุดลูกอม หรือตะกรุดโลกธาตุ เป็นตะกรุดขนาดเล็กใช้พกติดตัว เมื่อถึงคราวคับขันจวนตัวจะถูกทำร้าย ให้กลืนเข้าไปในท้อง ว่ากันว่าจะล่องหนหายตัวป้องกันอันตรายได้ทุกประการ ตะกรุดนี้เชื่อว่าสามารถออกมาจากร่างกายได้เอง โดยให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอน รุ่งขึ้นตะกรุดก็จะออกมาปรากฏอยู่ข้างตัว โดยจะไม่ออกทางทวารเบื้องต่ำเด็ดขาด มีการสร้างด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงิน หรือเนื้อทองแดง ต้องมีน้ำหนัก1สลึง ยาวขนาด7ใบมะขาม เรียกว่าสัตตโพชฌงค์ 7ตะกรุดโลกธาตุ มีชื่อเสียงปรากฏทั่วประเทศ เสือแกะและราชสีแกะหลวงปู่ยิ้ม แกะจากเขี้ยวเสือและงา หลวงปู่ยิ้มจะแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิด จัดเป็นเครื่องรางที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับของสำนักอื่น เพราะฝีมือการแกะเสือที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนของจริง ใต้ฐานจะมีรอยจาน ใครที่ได้รับไปจะมีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไป แหวนพิรอดหลวงปู่ยิ้ม สร้างขึ้นโดยการใช้ผ้าดิบ บางตำราก็ว่าเป็นผ้าห่อศพ นำมาลงอักขระด้วยดินสอตามตำราโบราณ แล้วนำมาฉีกควั่นเป็นเชือก แล้วจึงทำการถักขึ้นรูปให้เป็นแหวน เสร็จแล้วจึงนำไปปลุกเสกอีกครั้งตามกำลังวันและฤกษ์ยาม เมื่อเสร็จพิธีจึงค่อยนำแหวนที่เสกเสร็จแล้วโยนเข้ากองไฟ แล้วเลือกเอาวงที่ไม่ไหม้ไฟมา ถือว่าเป็นอันใช้ได้ จากนั้นจึงลงรักเพื่อรักษาเนื้อ แล้วค่อยแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ต่อไป ด้านพุทธคุณเชื่อกันว่าช่วยให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง ลูกอมด้ายสายสิญจน์หลวงปู่ยิ้ม กรรมวิธีการสร้าง จะนำตะกรุดลูกอมที่สร้างจากเนื้อกระดาษสามาเขียนคาถาหัวใจโลกธาตุลงในกระดาษสาแล้วม้วนเป็นวงเหมือนเช่นตะกรุดลูกอม ส่วนใหญ่หลวงปู่ยิ้ม ท่านจะใช้ด้ายสายสิญจน์พันม้วนรอบกระดาษสาเป็นลูกกลมๆหลายๆชั้นซึ่งต่อมาได้เรียกกันว่าลูกอมสายสิญจน์ สมัยก่อนชาวบ้านเรียกว่าลูกอมด้ายสาวเพราะกรรมวิธีที่ท่านสร้างนั้นท่านจะให้หญิงสาวบริสุทธิ์เมื่อถือศีลห้านุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและสวดมนต์เป็นเวลา9วัน9คืน ท่านก็จะนำสายสิญจน์ที่ท่านไว้ใช้เสกวัตถุมงคลต่างๆของท่าน นำมาให้หญิงสาวพันวนไปทางขวาแล้วบริกรรมคาถา108จบเมื่อครบแล้วท่านก็จะโยนเข้ากองไฟลูกไหนไม่ไหม้ถึงจะใช้ได้หลังจากนั้นท่านก็จะนำไปจุ่มรักบ้างไม่จุ่มรักบ้างแล้วทำการปลุกเสกทับอีกครั้งเป็นอันเสร็จพิธี หลวงปู่ยิ้มจันทโชติสุดยอดอริยสงฆ์แห่งต้นน้ำแม่กลองมรณภาพอย่างสงบเมื่อพุทธศักราช 2453 สิริอายุ 66 ปี พรรษา 46 เมื่อท่านได้มรณภาพแล้วตำรับตำราต่างๆของท่านก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงเจ้าคุณพระโสพลสมาจารย์เหรียญวัดหนองบัวและสานุศิษย์ที่สืบทอดวิชาก็ได้สร้างเครื่องรางเจริญรอยตามแบบท่านสืบมาจนปัจจุบัน และปิดท้ายหลังจากฟังเรื่องราวของท่านแล้วมากราบนมัสการท่านไปพร้อมๆกันนะคะด้วยบทสวดบูชาหลวงปู่ยิ้มแห่งวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งนะโม3จบ เพื่อรำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยและว่าตาม วันทิตวาสุขตังนาถังพุทธทันจะธัมมันจะสังคัญจะสาธุกัง นะโมพุทธายะ ทิพมันตังปวัคขามิกยะถาพลังพุทธรัตนะ อุปัชฌายะอาจาริยังมุนีคุณัง จันทโชติสุวรรณโชติเทวตานัง วันทิตวาสุขตังนาถัง พุทธทันจะ ธัมมันจะ สังคัญจะสาธุกัง นะโมพุทธายะ ทิพมันตังปวัคขามิ ยะถาพลัง พุทธรัตนะ อุปัชฌายะอาจาริยังมุนีคุณัง จันทโชติสุวรรณโชติเทวตานัง สวัสดีค่ะ